Playfa channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมคอกวัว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 ไปดูกันเลยค่ะ วัวของเราจะเป็นพันธุ์บราหมันนะคะ ที่คอกเลี้ยงไว้ สิบเอ็ด ตัวค่ะ ทุนน้อย วัวนี้จับมาจากลาดลีค่ะ จับมาได้ เก้า วันนะคะ ซี่โครงยังบานอยู่เลยค่ะ อ่า เบ็ดเสร็จทำยาด้วย ก็ตกตัวละประมาณ สามหมื่นแปดพัน ค่ะ ถ้ากินอาหารให้เขาไปเลยค่ะ ตัวละ หนึ่งพัน เนาะ โอ้โห ต้นทุนเราสูงมาก เศรษฐกิจแบบนี้มองไม่เห็นกำไรเลยค่ะ แต่ก็ต้องเลี้ยงนะคะ เผื่อฟุก ปลอบใจตัวเอง แต่ก็อีกประมาณ สี่ เดือนค่ะ ถึงจะได้จับ ขอให้น้ำหนักเยอะๆ ห้าร้อยปลายๆเนาะ คนแถวนี้เขาเลี้ยงกันรวยกันหมดแล้วค่ะทุกคน เราวัยรุ่นสร้างตัวค่ะ เอ่อ ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกหนึ่งเดือนค่ะว่าวัวจะอ้วนขึ้นขนาดไหน บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ Playfa channel ค่ะ